สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเขยสกลคนทำเกษตรนะผมวันนี้ก็จะเข้ามาพูดคุยเรื่องทุเรียนในช่วงของหน้าแล้งเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ควรทำยังไง อย่างของผมที่สวนก็คืออย่างแรกเลยก่อนที่จะเข้าหนาวผมก็จะตัดหญ้า ตัดหญ้านอกโคกก่อนเนาะให้เตียนหน่อยครับผมแล้วก็ ช่วงโคกข้างบนนะผมก็จะไว้หญ้าให้คลุมดินหน้าดินเพื่อป้องหนึ่งเพื่อ รักษาความชื้นแล้วก็ไม่ให้กระทบหนาวจนเกินไปนะผมแล้วก็เรื่องของลมนะผมไม่ให้เขา โดนลมโดยตรงอะไรเงี้ยเพราะว่าในช่วงหน้าแล้งทุเรียนค่อนข้างที่จะคายน้ำมากกว่าทุกๆฤดูนะผม เพราะว่าอากาศเขาจะแห้งค่อนข้างแห้งเลยถึงจะมีหมอกอะไรก็ช่างครับผมแต่อากาศเขาจะแห้งมาก ทั้งกลางวันและกลางคืนนะผม ก็ผมอยู่สกลนครตอนนี้ก็เข้าหนะแบบอากาศเย็นมากแล้วมา3วันและวันนี้ก็เข้าวันที่4แล้วที่อากาศค่อนข้างที่จะหนาวจัดเลยนะผม ก็ แต่ช่วงกลางวันน่ะสายๆมาแดดค่อนข้างจะร้อนมันอากาศมันแบบเขาเรียกว่าสวิงนะผมอากาศมันสวิงทำให้ ทุเรียนอาจจะน็อกอากาศได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าของผมก็คือ จะ ลดรากไตรโคเดอร์มาด้วยนะผมในเรื่องของการเชื้อราก่อนนะครับก่อนหน้านั้นประมาณสักสองอาทิตย์ได้ผมได้ ลดไปแล้วนะผมอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณสองอาทิตย์ได้ ลดราไปแล้วแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนๆมือใหม่ที่ <coughs> ยังไม่รู้ว่าจะต้องจัดการยังไงในเรื่องของหน้าหนาวนะผมหน้าแล้งนี้นะหน้าหนาวนี้ก็คือถ้า โคนทุเรียนเราอะโล่งโล่งโล่งเลยนะไม่มีหญ้าอะไรปกคลุมเลยก็ หาฟางมาคลุมนะครับผมห่างจาก โคนต้นประมาณ1คืบนะผม1คืบแต่คลุมไม่ต้องหนานะผมอย่าให้หนาเพราะว่าถ้าหนาแล้วอ่ะ มันจะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายพอเกิดเชื้อราปุ๊บอ่ะ อาการก็คือเชื้อรา หนึ่งเลยก็คือ อยู่ดีๆก็ปลายยอดคือค่อยๆค่อยๆแห้งครับผมค่อยๆเริ่มแห้ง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 นะคือ เชื้อราเข้าทำลายระบบรากแล้วเขาจะกินไปเรื่อยนะผมก็ พยายามให้คุมฟางให้อากาศถ่ายเทได้นะผมไม่ต้องหนามากคือให้แสงส่องถึงบ้างอะไรบ้างนะผมอย่าให้ ไปหมักอยู่แล้วก็ ความชื้นตลอดอะไรเงี้ยมันคือ มันอับเกินไปอะไรเงี้ยทำให้เป็นโรคได้ง่ายนะผมในเรื่องของหน้าแล้งเพราะว่าอากาศมันสวิงเนาะเพราะว่ากลางคืนอากาศมัน ค่อนข้างเย็นแล้วเช้ามา อากาศค่อนข้างร้อนนะผมแล้วไปเจอน้ำอะไรเงี้ยเหมือนกับคล้ายๆเราเพาะเห็ดเชื้อราอะไรพวกนี้ครับเชื้อราจะเกิดได้ง่ายมากนะผมอากาศแบบนี้เนาะแล้วก็ ในเรื่องของ การดูแลหรอกของผมไม่มีอะไรมากคือการรดน้ำผมจะรดประมาณ 2-3 วันครั้งดูความชื้นของดินแต่ละที่ผมบอกไม่ได้นะว่าจะต้องรดเหมือนผมคือต้อง2วันหรือ3วันครั้งคือต้องให้เพื่อนๆสังเกตดูเองเนาะดินแต่ละคนแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างของผมกับของน้องอะอยู่อำเภอเดียวกันแต่คนละหมู่บ้านเนี้ย ก็รดน้ำไม่เหมือนกันนะของเขาอาจจะเป็น3วันครั้ง4วันครั้งแต่ของผมประมาณอาจจะ2วัน 2วันครั้ง3วันครั้งอะไรเงี้ยต้องดูความชื้นในดินแล้วก็เวลาที่เราให้นะครับผม นอกเหนือจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผมก็จะมีปัญหาเห็นมีอยู่ในเพจแล้วก็ในกลุ่มบ้างอะไรบ้างที่ผมเจอคือสอบถามว่า ตอนเนี้ย ใบทุเรียนอ่ะบางทีมันเล็กบ้างอะไรบ้างซื้อมาแล้วแต่ก่อนซื้อมาจากเขาแล้วใบมันใหญ่พอมาเรามาปลูกลงปลูกแล้วใบเล็กเท่าหัวนิ้วโป้บ้างอะไรบ้างเงี้ยคือเพื่อนๆตรงนี้อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรมากคือหนึ่งเลยมันอยู่ที่ดินสองอยู่ที่การดูแลของเรานะผมมันไม่เหมือนที่ร้านที่ร้านนี่เขาอัดทั้งยาทั้งฉีดฮอร์โมนนู่นนี่นั่นทุกๆ3วัน7วันเพื่อใบสวยงามเขาจะได้ขายได้แต่มาอยู่กับเราปุ๊บเราไม่รู้วิธีการดูแลนะผมจะให้ไปเหมือนเขาเลยมันก็ไม่ได้หรือจะให้เราไปทำ แบบฉีดพ่นเหมือนเขาอะคือมันก็ได้หนึ่งจะถามว่ามันเปลืองไหมมันก็เปลืองค่อนข้างเปลืองคืออย่างผมอะผมมาลงปลูกแล้วอะลองไปดูคลิปเก่าๆได้ผมไม่ค่อยทำอะไรนะ คือใส่ปุ๋ยแค่นั้นเองก็คือเดี๋ยวรอเขาเจริญเติบโตมา ต้นเขาแข็งแรงสมบูรณ์ดีเขาปรับสภาพพื้นที่ตัวเองได้ เขาหากินได้อะไรได้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มโตเองอะไรเองนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็ ในเรื่องของการปลูกอะไรเงี้ยก็มีคลิปเก่าๆลองกลับไปดูได้วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของ หน้าแล้งก่อนเนาะก็คือหน้าแล้งอ่ะมันมีค่อนข้างที่เป็นปัญหาเยอะนะครับผมสำหรับมือใหม่ในการให้น้ำด้วยให้น้ำเยอะไปก็ไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเราให้น้ำเยอะเกินไปอ่ะ ความชื้นในดินมันสูงอ่ะแล้วพอกลางคืนอ่ะ อากาศมันเย็นและเย็นมากเหมือนเราเอาน้ำแข็งอ่ะเราเหมือนเราเอาน้ำเย็นๆหรือว่าน้ำแข็งไปราด ต้นไม้เพื่อนๆเราเอาง่ายๆเราเอาน้ำที่เย็นๆเย็นจัดๆแช่ตู้ไว้เย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็เอาไปราดต้นไม้อ่ะ2 วัน 3 วันลองตายยังไงก็ตายครับผมเขาน็อกนะครับผมมันเย็นจัดนะครับผม เหมือนกันครับผมทุเรียนก็เหมือนกันพยายาม ดูแลเรื่องระบบน้ำให้ดีที่สุดนะผมระบบน้ำนี่สำคัญมากในเรื่องของทุเรียนนะผมจะตายไม่ตายอยู่ที่น้ำนะครับผมแล้วก็เชื้อโรครานี่ถ้าเราทำถูกวิธียังไงมันก็ไม่เกิดนะผมแต่น้ำนี่ถ้าเราให้ผิดวิธียังไงยังไงก็ตายนะผมให้น้อยก็ไม่ได้ให้น้อยก็คือขาดน้ำตายให้มากก็เป็นโรครากเน่าโคนเน่า นะแฉะชื้นเกินไปอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างนะเพื่อนๆแล้วก็ไอ้เรื่องเชื้อราเนี่ยตัดไปอย่างรองเลยพวกเชื้อราแล้วเราสามารถแก้ปัญหาได้เพราะว่ามันมียารักษานะหลายๆอย่าง แต่ถ้ามันเป็นนิดๆหน่อยๆคือเพื่อนๆไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากอย่างเป็นใบจงใบจุดบ้างอะไรบ้างผมก็มีนะเป็นใบจุดบ้างใบเหลืองเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเพื่อนๆของผมก็ไม่ได้สวยนะใบมีทั้งใบจุดเนี่ยใบจุดเป็นสีดำเนี่ยเห็นไหมสีเหลืองๆดำๆเนี่ย ซูมเห็นไหม เห็นไหมครับ ย้อนแสงไหมอ่ะให้ดูนะครับ ก็เป็นใบจงใบจุดดำๆบ้างแล้วแต่ผมก็ปล่อยนะผมไม่ได้ว่าช่วงนี้คือผมปล่อยไปก่อน ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าช่วงนี้คือผมจะอัดแค่น้ำเรื่องฮอร์โมนเรื่องปุ๋ยอะไรผมก็จะคือฮอร์โมนผมจะเว้นไว้ก่อนนะผมก็จะให้เป็นปุ๋ยทุกๆ1 เดือนเหมือนกันแล้วก็จะไปอัดอีกทีช่วงนู้นเลย ช่วงหน้าร้อนนะผมก็ไปอัดอีกทีหนึ่งนี่ก็มีเยอะช่วงนี้ผมก็อัดแต่น้ำเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่อยากให้อะไรเยอะเพราะว่า ทั้งอากาศทั้งอะไรมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะผมก็เป็นเยอะเป็นเกือบทุกต้นเลยนะผมเป็น เนี่ยใบเหลืองเนี่ยอันนี้ก็เนี่ยใบเหลืองเป็นเนี่ยผมก็เลยปล่อยเนี่ยใบไหม้ก็มี เนี่ยครับผมก็ปล่อย เขาไปก่อนนะครับผมยังไม่ต้องอะไรมากก็คือเราลดไตรโคเดอร์มาไปแล้วแล้วก็ไว้วางใจได้ว่า มัน ไม่มีเกิดอีกแล้วนะไอ้เรื่องเชื้อราหรือถ้าเราไม่ไว้ใจก็สัก2 อาทิตย์ครั้งก็ได้เนี่ย พอเป็นแล้วไปถามว่าใบแตกไหมใบก็ใบเขาก็แตกอยู่นะผมเพื่อนเนี่ย นะครับอย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรมากคือเราอย่าไป กระวนกระวายใจว่าเป็นนิดเป็นหน่อยคือมันต้องมีเป็นบ้างนะผมไม่ใช่ว่ามันไม่มีเป็นเลย เนี่ยใบใหญ่ๆเนี่ยที่ผมซื้อมาจากเขาเนี่ย นะครับ เนี่ยใบใหญ่มากเอาเนี่ยเท่าฝ่ามือเลย นะครับผมชุดแรกที่ซื้อมาแล้วก็ เนี่ยพอออกแตกมาปุ๊บเนี่ยเหลือใบแค่เนี้ยนะผมเพราะว่าต้นไม้พอมาลงที่ใหม่ปุ๊บอ่ะหนึ่งเราไม่ได้ให้เหมือนเขาฮอร์โมนอะไรเราก็ไม่ได้ฉีดพ่นครับผมแล้วก็ทางดินแล้วก็ให้แค่ปุ๋ยครับผมให้รากเขาเดินเต็มที่ก่อน ผมจะยังไม่ค่อยอะไรมากมายในช่วง1 ปีแรกนะผมจะไปนู่นแหละประมาณเข้าปีหน้านั่นแหละปีหน้าผมจะไปก็ค่อยบำรุงไปอีกนะครับ ประมาณนี้ <coughs> บางครั้งเพื่อนๆก็วิตกกังวลในเรื่องของเชื้อรามากเกินไป จริงๆเราจริงๆอ่ะเรื่องเชื้อรามันเราไม่ต้องกังวลหรอกเพราะว่ายาเรามีอยู่แล้ว เราไปกังวลเรื่องน้ำดีกว่าว่าเราจะให้น้ำแบบไหนดี อย่างที่ผมบอกนะผมเรื่องน้ำสำคัญที่สุด ต้นไม้ทุกอย่างนะผมเรื่องน้ำสำคัญมาก อย่างแต่ก่อนที่ผมปลูก ให้น้ำไม่ถูกวิธีตายครับผมยกชุดเลยทั้งแปลงเลยตายหมดนะผมคือไปให้น้ำเหมือนทางภาคใต้เขาเพราะว่าทางภาคใต้เขาเอาฝน8แดด4นะครับผม เราจะดูแลแบบทางภาคใต้เขาไม่ได้นะเพราะว่าของเราเป็นถ้าเป็นทางอีสานนะก็ค่อนข้างที่จะคือระบบน้ำต้องให้เยอะกว่าเขาเพราะว่าหนึ่งเลยอากาศมันร้อนร้อนกว่าเขาของเขา ฝนตกตลอดนะผม อากาศหนาวไม่ค่อยมี หรือแทบจะไม่มีเลยนะผมของเขาจะเป็นคือร้อนกับฝนถ้าเยอะนะผม เนี่ยของผมก็ดูแลปกตินะก็มีใบที่เป็นเนี่ย เยอะใบจุดแต่เขาก็ยังเนี่ยเริ่มจะแตกยอดอีกแล้ว เนี่ยครับ เห็นไหมเนี่ยเริ่มจะแตกยอดแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะก็คือปกติดูแลเลี้ยงปกติอย่าไป กระวนกระวายใจในเรื่องของใบมากครับผมถ้าใบเขา ไม่สมบูรณ์ก็ปล่อยเขาบ้างครับผมเรายังไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าเดี๋ยวใบชุดใหม่มาเดี๋ยวเขาก็ ไอ้นี่เองคือพยายามสะสมอาหารในต้นเขาให้สมบูรณ์ที่สุด ของผมก็มีต้นงอแงงเยอะ 2-3 ต้น 3-4 ต้นนี้ก็ค่อยๆค่อยๆดูแลไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นชะนีเนี่ยชะนีก็ใบแค่นี้ ใหญ่แค่ในโป้นี่เองผมไม่ได้ซีเรียสก็ปล่อยไปก่อน แค่นั้นเองครับผม อันนี้คือที่ว่าผมทำแบบบ้านๆนะลองไปดูคลิปเก่าๆดูมีเยอะครับผมที่ผมทำไว้ก็พูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆเดิมๆในเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยแค่มีแค่นี้แหละการดูแลจัดการเนี่ยเขาก็เริ่มแตกนะเขาแตกเนี่ย แตกปกตินะก็ไม่มีอะไรใบเนี่ยนิดเดียว ก็เดี๋ยวรอเขาสะสมอาหารไปเรื่อยให้โตเขาสมบูรณ์แข็งแรงเดี๋ยวเขาก็ไปของเขาเองนะผมถ้าเขายังแตกยังไงก็โต ผมเจอเยอะ พอใบเป็นอะไรนี่อะไรหน่อยผู้รู้เยอะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเขารู้จริงหรือยังไงแต่ผมก็ไม่ได้ว่าเขานะเขาก็อาจจะรู้จริงก็ได้แต่สำหรับผมคือ เจอปัญหาไม่ได้แก้ด้วยการถอนทิ้งและปลูกใหม่ของผมเจอปัญหาแก้ปัญหาด้วยการหาจุดที่มันเป็นว่ามันเป็นเพราะอะไรนะผม เนี่ยครับใบยังแตกอยู่ เนี่ยก็ยังแตกนะครับ หาจุดบกพร่องที่มันเป็นว่ามันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะเราใส่น้ำเยอะเกินไปให้ปุ๋ยเยอะเกินไปพ่นฮอร์โมนอะไรเยอะเกินไปหรือเปล่า ใบจุดอย่าเพิ่งไปตกใจมันนะผมถ้าคิดอะไรไม่ออกใบจุด พ่นไตรโคเดอร์มาแค่นั้นเองจบครับผมก็คือถ้ามันยังเป็นอยู่ก็ปล่อยเขาขอปล่อยเขาไปบ้างครับผมใบมีเป็นร้อย ต้นหนึ่งใบเขามีเป็นร้อยนะผมอย่าไม่ต้องซีเรียสถ้าเขายังแตกยอดอยู่อะไรอยู่โอเคถ้ายอดพูดง่ายๆถ้าต้นยอดเขาไม่เหี่ยวนะผม ถ้าเขาไม่เหี่ยวแบบ เหี่ยวจากยอดอย่างจากปลายยอดออกเข้ามาเงี้ยแสดงว่ายังไม่รุนแรงนะผมแต่ถ้าจากปลายยอดเข้ามามุดว่าตรงเนี้ยอย่างเนี้ยปลายยอดเนี้ย ค่อยๆเหี่ยวแห้งแห้งเหี่ยวเหี่ยวเนี่ยแสดงว่ารากระบบรากโดนทำลายในเรื่องของเชื้อราและอาจจะเป็นรากเน่าโคนเน่าก็ได้ก็หาไตรโคเดอร์มาผสมน้ำแล้วก็ราดเลยราดที่โคนเลย เนี่ยราดที่โคนเลยออกมาบริเวณกว้างๆเลยนะผม ประมาณนี้แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะผมอาจจะ3วันครั้ง5วันครั้ง7วันครั้งนะผมสลับไปเรื่อยนะผมจนเขาหยุด พอถ้าเป็นปุ๊บอะ สมมติว่าเป็นยอดตรงเนี้ยถ้ามันแห้งไปปุ๊บเราก็ตัดเลยตัดลงมาสักหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองตัดแค่นี้แล้วก็ราดไตรโคเดอร์มาซักคุมซักแค่นั้นเอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนที่ผมทำ ก็ไม่ใช่การ ผมเห็นเยอะนะ มีคนบอกเยอะว่าที่อยู่ในกลุ่มนะผมที่ผมเห็นนะคือแบบ พอเห็นใบหน่อยไม่โตนู่นนี่นั่นปุ๊บถอนทิ้งปลูกใหม่ถอนทิ้งปลูกใหม่มันเรื่องง่ายครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลย คุณถอนทิ้งกันต้นละเท่าไหร่อ่ะ60ก็ช่าง80 50 หนึ่งเลยคุณเสียตังค์สองคุณเสียเวลาต้องมานั่งปลูกใหม่อีกนะผมทั้งที่คือมันเป็นประสบการณ์ของตัวคุณเองแท้ๆว่าเฮ้ยเราต้องหาซิว่ามันเป็นเพราะอะไร หรือไม่คุณก็ซื้อมาถ้าอยากจะซื้อมาอีกต้นก็ได้ปลูกไปต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งก็ดูแลไปก็ค่อยๆ ศึกษาไปไม่งั้นคุณจะไม่รู้ปัญหา ของทุเรียนเลยว่าทุเรียนคุณเป็นอะไร ถ้าสมมติว่ามันเจอกันทุกสวนครับผมเจอทุกที่คุณจะปลูกแค่ต้นสองต้นมันก็ต้องเจอนะผมในเรื่องของโรคบ้างอะไรบ้างแมลงบ้างมันต้องมี แต่คุณต้องหาข้อ สรุปว่าต้นคุณเป็นอะไรโดนอะไรมันเกิดเชื้อราจากอะไรไม่งั้นคุณถอนปลูกใหม่ถอนปลูกใหม่10 ปียังไงคุณก็ไม่ได้ผลผลิตผมบอกเลย10 ปียังไงคุณก็ไม่ได้กินทุเรียนถ้าคุณยังทำอยู่อย่างนี้นะ ใครบอกก็ถอนปลูกใหม่ใครบอกก็ถอนปลูกใหม่ผมไม่ได้เคยถอนปลูกใหม่นะ ส่วนมากคือผมปล่อยให้มันตายจนแบบเขาตายไปเลยนั่นแหละโอเคผมถึงจะปลูกใหม่ผมจะดูแลไปเรื่อยเนี่ยอย่างของผมต้นเนี้ย ตอนแรกก็ขาดน้ำเลยทั้งต้นเลย ใบร่วงจะหมดแล้วจะหมดต้นเลยผมก็เลยตัดครึ่งหนึ่งอย่างที่คลิปเก่าๆย้อนไปดูได้ ตัดปุ๊บผมก็เลยมีแขนงยื่นออกมาปุ๊บผมก็เลยปล่อยเลี้ยงใหม่เนี่ยผมก็อย่างเงี้ยก็มีสองตัวนู้นเป็นไฟท็อปลงผมก็ตัดเลย ตัดทั้งต้นเลยก็เขาแตกใหม่มาฮะเขาก็เป็นพุ่มสวยนะผม หาจุดให้ดีหาจุดให้ได้ครับเพื่อนๆอย่าไป กังวลกระวายใจถ้ามันเป็นจริงๆให้ถ้าเขาจะตายให้เขาตายคาดินไปเลยนะครับผม อย่างแรกๆเลยในเรื่องของอย่างที่ผมบอกว่าเรื่องแรกๆเลยของเรื่องเชื้อราไตรโคเดอร์มาอย่างเดียวเลยอย่างแรกเลยที่คุณจะต้องนึกถึง แต่ต้องมีติดสวนไว้ไตรโคเดอร์มาไปแล้วก็ช่างเอาไตรโคเดอร์มายัดเข้าไว้ก่อน นะครับผมค่อยๆ ใส่น้อยๆอย่าไปใส่เยอะอย่าไปโถมใส่ไม่ใช่ว่าพอเห็นเป็นปุ๊บโอ้โหโถมใส่เป็น 2-3 ช้อนเลยตายครับยังไงก็ตาย อย่างนั้นนะผม เหมือนคนเราอะถ้าเราป่วยอะ ก็ต้องจำกัดในการกินยาใช่ไหมครับเพื่อนๆเหมือนกันเลย ครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ครับผมในเรื่องของการดูแลนะผมก็ ถ้าเราไปใส่อะไรเขาเยอะไปอย่างที่ผมบอกในหลายๆคลิปเนาะถ้าเราให้อะไรเขาเยอะไปมันก็ทำให้ ยัดเยียดให้เขาป่วยนะผม ประมาณนั้น ก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้มันมีหลายคลิปก็อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างแต่สิ่งที่ผมทำแล้วผมก็จะบอกอย่างที่ผมทำนะผมว่าผมทำอะไรลงไปบ้างมันเป็นยังไงบ้างนะผม ก็ มันก็ไม่ใช่ว่าจะดี 100% นะผมแต่ของผมก็คือก็ยังอยู่ได้ก็ยังโตได้นะผม คือของผมก็อาจจะมีหลายรุ่นหลายขนาดที่ผมซื้อมาเพราะว่าผมไม่ได้มีทุนเยอะผมก็ค่อยๆซื้ออาทิตย์ละต้น2ต้นทุเรียนก็จะมีแก่สุดก็คือต้นนี้ครับก็ประมาณ น่าจะประมาณ 8-9 เดือนแล้วถามว่าโตดีไหมมันก็โอเคนะถามว่าโตช้าไหมก็โตช้าเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ฮอร์โมนแบบ เหมือนสวนใหญ่ที่เขาใช้เต็มระบบเนาะต้องประมาณ7วันให้นู่นนี่นั่นฮอร์โมนสาหร่ายอะไรพวกนี้ครับผมมีอะไรผมก็ใส่ ปุ๋ยเดือนละครั้งฮอร์โมนก็พ่นบ้างไม่พ่นบ้างนะผมก็คือปีแรกอย่างปีแรกอะผมไม่ค่อยอะไรซีเรียสในเรื่องของ ในเรื่องของการเจริญเติบโตเท่าไหร่ครับผมจะไปเน้นปีหน้าผมก็จะเริ่มอัดหน่อยนึงคือเรื่องอัดเพื่อฮอร์โมนนิดนึง เพราะว่า ก็จะเร่งในเรื่องของการ เก็บสะสมอาหารในเรื่องของการเจริญเติบโตเนาะ ปีแรกทำไมผมถึงยังไม่ค่อย อัดเขาเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งผมจะต้องให้เขาผ่านหนาวก่อนนะผมถ้าเขายังไม่ผ่านหนาวปุ๊บผมไม่อัดอะไรมากปุ๊บ ถ้าเขาไม่รอดตายเราก็เสียหนึ่งเสีย แรงเสียเงินนะผมหลายอย่างนะครับ อันนี้ผมถ้ารอดปีนี้ยันพอไปถึงปีหน้าเขายังยืนต้นอยู่ได้อะไรได้ก็ ปีหน้าก็จะเริ่มบำรุงแล้วอันนี้ก็เป็น step ในการดูแลแล้วครับผมอย่างของผมอยู่ในสวนก็ประมาณนี้นะครับก็ค่อยๆค่อยๆดูแลไปอันไหนที่ไม่ตรงไม่โตผมจะหาต้นอื่นมาแซมข้างๆแต่ผมจะไม่เอาออกนะผมจะลงไปเป็นต้นคู่ไปเลยครับผม ประมาณนี้ ครับผมก็ การดูแลทุเรียนในช่วงหน้าแล้งก็ประมาณนี้ครับเนาะเพื่อนๆก็ประมาณนี้ลองดูของตัวเองก่อนว่าตัวเองเป็นอะไรก่อนที่จะตัดสินใจทำเพราะว่าคนน่ะเราไปถามอยู่ในกลุ่มอ่ะความรู้มีหมดทุกกลุ่ม แต่ประเด็นน่ะที่มันเป็นน่ะ เราต้องจับจุดให้ได้ว่าเขาเป็นอะไรนะผมอย่าไปใส่มั่วสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าใส่สุ่มสี่สุ่มห้างั้นก็ตายครับผมดูแลไม่ถูกนะผมดูแลไม่ถูกทาง อย่างคนเป็นแผลอย่างคนเป็นไข้เอายาทาแผลไปทายังไงมันก็ไม่หายนะผม ฝากไว้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวยังไงเพราะว่าก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยเพราะว่าผมก็มีธุระหลายอย่างในเรื่องแล้วก็ ของเอาต้นพันธุ์ ตัวใหม่เข้ามาด้วยนะผมกำลัง ลองดูนะผม พวกพุทราช็อกโกแลตไต้หวันอะไรพวกเนี้ยนะผมก็กำลังทำการจะขยายอยู่ด้วยนะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆยังไงก็ใครที่เข้ามาดูใหม่รบกวนนะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมตอนนี้ก็ยอดมันก็ ผู้ติดตามประมาณ400กว่านะผม460กว่าเนาะก็ยังไงก็ใครที่เข้ามาดูรบกวนนิดนึงนะผมเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้ถึง1,000 คนหน่อยเนาะเพราะผมจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ หาข้อมูลดีๆมาบอกกล่าวกันในเรื่องของผลไม้หลายๆอย่างผมก็ไม่ว่าจะเน้นแต่ทุเรียนผมก็ยังทำคลิปอย่างอื่นด้วยผลไม้อย่างอื่นด้วยเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็มีพุทราไต้หวันด้วยมีพุทราจีนด้วยที่ผมนำมาลงเพาะแล้วแล้วก็องุ่น ครับผมพุทราหลายๆอย่างนี่แหละแล้วก็มีพวกป่าเบญจพรรณที่ลงเชื้อเห็ดละโงกแล้วก็มีทำเห็ดตับเต่าด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็พยายามจะหาหลายๆหลายๆอย่างหลายๆทางที่เพื่อนๆคนไหนสนใจอาจจะมีสนใจสักคลิปนึงอะไรเงี้ยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมเนาะ ช่วยกดติดตามให้นิดนึงนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมครับสวัสดีครับ